รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Maa Yuu Camp
Maa Yuu Camp ก็ของเรา มันจะอยู่ในพื้นที่ลับนิดนึงแต่พอลูกค้าเข้ามาสัมผัสบรรยากาศแล้วห้องน้ำเห็นห้องน้ำห้องสาธารณูปโภคของเราห้องครัวกลางทุกอย่างเรามี
ครับผม เนาะ ครับผม
support ให้ลูกค้าทุกอย่างครับ
ครับผม ถือว่าเป็นยิปซีที่แบบหรูๆ
ถูกครับ
นะแล้วก็แอร์เย็นๆสบาย
ใช่ฮะใช่
นะ มาชะอมแล้วแบบบรรยากาศแม่กำปองแม่กำปองมาก
ถูกครับถูกครับใช่ใช่ มันจะกึ่งกึ่ง
นะคือ สนับสนุนโดย Notway Outdoor เต็นท์หลังคารถ rooftop เต็นท์มีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ สวัสดีครับวันนี้ Rare Camping ครับเดินทางกันมาอีกครั้งแห่งดินแดนผมเปรียบเสมือนเป็นดินแดนแห่งคนแคมปิ้งก็คือมาที่นี่ชะอมครับขึ้นอันดับต้นๆแห่งจุดหมายของคนชอบแคมป์วันนี้เรามากันหนึ่งแคมป์ครับซึ่ง แวะเวียนผ่านกันบ่อยมากแล้วว่าครั้งนี้มีโอกาสอย่างจริงจังมาทำความรู้จักกันเรามาอยู่ที่ Maa Yuu Camp นะครับ Maa Yuu Camp หลากหลาย character ครับต้องทำความรู้จักกันวันนี้อยู่กับพี่ธงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ธงครับยืนนาม Maa Yuu Camp
Maa Yuu Camp ครับยินดีต้อนรับครับผม Maa Yuu Camp ครับ
เดิมทีถ้าไม่ผิดเพี้ยนถ้าหลายคนคงเข้าใจ เป็นแคมป์ของคุณกัญชัยไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนก็เข้าใจผิดแบบนี้เพราะชื่อเหมือนลูกสาว
น้องมายูอะไรเงี้ยไม่ใช่
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
confirm ไม่ใช่แต่ใครอยากให้เป็นใช่แล้วมาพักก็ไม่ว่ากัน
ใช่ครับผมยินดีต้อนรับเลยฮะ
ไม่ ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยแคมป์ที่นี่มาอยู่แคมป์มายูแคมป์
อ่า Maa Yuu Camp ฮะ
ก็คือความหมายนี้เลยใช่ไหมใช่
ใช่ใช่ก็ความหมายก็คือมาอยู่แคมป์อะฮะ
เป็นการครับ มาอยู่แคมป์
มันไกลๆครับ
ภาษาอังกฤษก็ MAAYUU
ใช่
นะพี่มาอยู่แคมป์นะพี่นะ
ใช่ครับใช่
อายุอานามเป็นยังไงบ้างพี่ธง
มาอยู่แคมป์ของเราก็เปิดมาปีนี้ปีที่3อะครับ
ปีนี้ปีที่3 แรกเริ่มเดิมทีรู้สึกไม่ได้เป็นอย่างนี้
ใช่ จะเป็นลานกางเต็นท์
เวลาตรงไหนพี่รู้สึกตรงนี้ใช่ป่ะผม
100%
เหมือนผมเคยผ่านตรงนี้ก็คือเป็นแค่ลานเปล่าๆตอนนั้นก็เป็นมาอยู่แคมป์มาอยู่แคมป์แล้วใช่ไหมพี่อ๋อแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาณวันนี้โดยบุคลิกโดย
ใช่ใช่ เป็นลานเปล่าๆฮะ ใช่ครับเป็นมาอยู่แคมป์ใช่ครับใช่
character ของ Maa Yuu Camp เป็นไงพี่
ก็คือของเราก็จะเป็นสไตล์ยิปซีฮะตอนนี้ก็มีเพิ่มห้องพักขึ้นมา
24 นะพี่ พัก
ครับผม
ก็คือเป็นมีทั้งลานมีทั้งบ้านพัก
ใช่มีทั้งบ้านพักมีทั้งลานฮะแต่ของเราจะเน้นช่วงนี้เราจะเน้นบ้านพักอะครับ
ครับแล้ว ก็โดย ครับแล้วก็ character 24 เหมือนเนี่ยนี่ขนาดห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำชายหญิงแยกชัดเจน
ใช่ครับ character 24 ใช่ครับ อันนี้ห้องน้ำของลูกค้าลานกางเต็นท์นะครับ
ลานกลางเต็นท์นะตรงลานข้างหน้านะคะแล้วก็ลักษณะ
ครับผม ใช่
character การดีไซน์สีสันลวดลายถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการ ทำที่พัก
ใช่ครับใช่
นะพี่เดิมทีมียังไงบ้างพี่คร่าวๆนะครับ
เดิมทีเราจะเป็นสไตล์โรงแรม
โรงแรมนะพี่
เราทำมาหลายจังหวัดนะฮะ
ครับพี่
ก็ตอนนี้เรามาเน้นตรงเป็นรีสอร์ท
เป็นรีสอร์ท
เป็นบ้านพักชั่วคราวของลูกค้าสไตล์แคมปิ้ง
ครับผม แคมปิ้งก็โดย
ครับผม
character ก็จะเลือกเป็นยิปซีสำหรับคนเดินทาง
ใช่ครับใช่ ครับผม
สำหรับอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ออกมาเป็น
ใช่
character อย่างนี้พื้นที่โดยรวมเท่าไหร่ครับพี่ดง
ใช่ ที่นี่เกือบ8 ไร่ครับ7 ไร่กว่าๆครับ
7 ไร่กว่าๆแล้วก็
ครับผม
เรามีพื้นที่ที่ติดน้ำ
ใช่เลาะลำธารไปทั้งหมดเลยครับ
แล้วลำธาร
ใช่ครับ
ยาวเลยพี่
ยาวเลยครับยาวจนสุดเลยครับ
ยาวเลยถึงนะ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีงาม
ใช่ครับใช่
สำหรับคนแคมป์นะพี่นะเขาก็ต้องมีธรรมชาติ
ถูกครับถูกครับ ใช่ใช่ต้องมีธรรมชาติ
เนาะพี่ธงเนาะ
ยิ่งมีลำธารมันจะมีถูกไหมอ่ะทุกคนชอบ
เนาะ
ขอให้มีน้ำนิดนึง
แล้ว มันก็ระเหิดระเหยให้เราเย็นฉ่ำโอ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ เหนื่อย้จากในเมืองมาแล้วฮะนี่มันใกล้กรุงเทพด้วยพอมาเจอสายน้ำธรรมชาติมันก็ชื่นใจ
ครับพี่ เนาะเนาะ พูดถึง Maa Yuu Camp พี่พิกัดถ้าใครไม่เคยมา แบบเขาให้เห็นชัดว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงพี่
มันจะอยู่ในโซนตำบลชะอมอะฮะ
ตำบลชะอมนะพี่
พอมันห่างจากบ้านนามา20 กิโลเองฮะ
มาบ้านนาได้มานะ
พอมาถึงกรุงเทพองครักษ์
ส่วนใหญ่ก็มาทางบ้านนาครับ
มาบ้านนาแล้วก็
ครับ
search คำว่า Maa Yuu Camp ก็เข้ามาถึงนะประมาณ20
มาอยู่แคมป์
นาทีครับจากบ้านนาครับ
ก็จริงๆแบบมันเหมือนก็เป็นเส้นหลักเข้าชะอมนี่นะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนก็มีรีสอร์ทมีลานเยอะแหละ
ใช่ใช่
แต่ก็มาแล้วก็มีป้ายอะไรบอกทางตลอดนะ
ถูกครับถูกครับมีฮะ
ในส่วนของบ้านอ่ะถ้าให้ผมไล่เรียงผมว่ามีสัก3 type
ใช่ครับใช่
3 type 4แบบ
ใช่ครับ
นะพี่แบบแรกก่อนข้างหลังเราเลยนี่พี่ ถือว่ารองรับได้จำนวนเยอะ
ใช่ครับ
นะนี่เป็น
อันนี้จะเป็นบ้านครอบครัวฮะครอบครัวใหญ่
บ้านอะไรนะพี่บ้านไม้อ๋อ
บ้านริมธารครับบ้านไม้ริมธาร
บ้านไม้ริมธารมีแค่2หลัง
ใช่ครับ สองหลังครับ
อันนี้มันจะความจุยังไงพี่
ก็รับลูกค้าได้สี่ท่าน
สี่ท่านนะโอ
หลังหนึ่งจะมีสี่เตียงกับสามเตียงฮะ
้ แล้วข้างหน้าก็มีลำธาร
ข้างหน้าก็มีลำธารด้านหลังฮะ
โอ
ด้านหลังมีลำธาร
้ด้านหลังอ่ะ
มี terrace ด้านหลัง
โอ้ถือเป็นครอบครัวได้เลย
ครับ ใช่ใช่เป็น
นะพี่
บ้านที่สำหรับต้อนรับครอบครัวฮะครับผม
ชื่ออีกทีบ้านไม้ริมธาร
บ้านไม้ริมธาร
นะมี2หลัง
ริมธารหนึ่งกับสองครับ
นะพี่อันนี้ก็เป็น
ครับ
character อยากให้
ใช่
พักผ่อนมากขึ้นมีพื้นที่พักผ่อนมากขึ้นนะก็เป็นลักษณะแบบ
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
เขาเรียกว่ายิปซีเบาๆเบาๆ
ใช่ยิปซีเบาๆอันนี้เบาๆ
เบาๆแต่ว่าสะดวกสบายผู้หลักผู้ใหญ่นี่ได้
ใช่ครับจะได้ ถูกต้องครับห้องน้ำในตัวอันนี้
นะฮะ นะแล้วก็ผมมีข้อดีหนึ่งก็คืออยู่ใกล้กับลานจอดรถ
ใช่
สบายเลยตามลานจอดรถหลักนะพี่นะแล้วก็
ถูกครับ
เนี่ยแหละผมชอบมาก
<laughs>
ผู้หลักผู้ใหญ่นอนข้างบน
ใช่
แล้วก็ต่อเนื่องด้วยลานกลางเต็นท์เลย
ก็สำหรับลูกค้าที่ มีเต็นท์มาเป็นครอบครัวมาก็สามารถที่จะเสริมเต็นท์ได้ติดกับ้บ้านเลยครับ
เป็นครอบครัว โอ ดีนะเนี่ยผมนอนนี่เลยนะเด็กๆหนุ่มๆสาวนอนนี่ผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นบ้านไปเด็กน้อยหรือแบบ
ใช่สบายเลย ใช่ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
เด็กเล็ก ๆ อะไรนะพี่นี่คือข้อดีอ่ะอันนี้เรายืนอยู่บนลาน
ใช่ใช่ ใช่ฮะอันนี้
ของพี่นี่ลานถือว่าเราก็มีลานกลางไม่เยอะ
ใช่ฮะ
นะพี่ความจุเท่าไหร่ได้พี่ดง
ของเรารับได้15ครับ15 เต็นท์
15 นี่รวมๆเราไม่เอาแน่นขนาดนั้นนะพี่นะไม่เอาแน่นไม่แน่นแล้วก็ข้อดีคือขวามือผมเนี่ยฮะ
ใช่ครับไม่แน่นไม่แน่น
เนี่ยพี่ธงเชิญดีนี่นี่เนี่ยนี่
ริมทานริมธารเลยครับ อันนี้คือริมธารเลยฮะ
นี่คือริมธารเลยริมธารหลักของชะอมเลยนะพี่ที่ไหลผ่านเราเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ใช่
นี่แล้วก็เนี่ยใครกลาง ริมทานไปเลยแล้วก็ห้องน้ำสะดวกสบายมาก
ครับผม ใช่
15พี่ทั้งหมดนี้
ใช่ครับใช่
โอ้ถือว่า
อันนี้ไม่เราไม่ให้แน่นเกินไปอะครับใช่ครับอยากให้ลูกค้าพักสบายๆสมองไม่ต้องชนกัน
ไม่แน่นนะพี่นะอ๋อ โอ้โหเดินสบายสบายแล้วมีพื้นที่มี
ใช่ครับ
space หลักๆพอน้ำฟูเต็มๆพี่ช่วง
น้ำฟูเต็มๆก็จะเป็นสิงหาครับ
แค่ไหนพี่ สิงหาช่วงมันขึ้นมาแค่ไหนพี่
เกือบเกือบฮะเกือบปริ่มเกือบปริ่มเลยใช่
เกือบเลยนี้เลยนะโอ้โหฉ่ำกันเลยนะพี่
ก็
นอนกับใกล้น้ำไปเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
น้ำนี่ลงเล่นได้สบายนะพี่นะ
สบายฮะตอนนี้
ต่อให้สูงสุดก็ไม่อะไรสำหรับผู้ใหญ่นะแต่ว่าก็มีเรื่อง
ใช่ครับ ถูกครับถูกครับ
safety กันไป
ใช่ใช่
ก็ไม่ว่ากัน
ก็ของเรา มันจะอยู่ในพื้นที่ลับนิดนึงแต่พอลูกค้าเข้ามาสัมผัสบรรยากาศแล้วห้องน้ำเห็นห้องน้ำห้องสาธารณูปโภคของเราห้องครัวกลาง
ครับผม เนาะ ครับผม
ทุกอย่างเรามี support ให้ลูกค้าทุกอย่างครับ
support
ก็โอเคก็ยินดี
นี่เนาะ ครับนะถือว่า
มาพักกับเรา
ผมว่าถือว่ามันเหมือนคนผ่านไม่เคยได้ลองพอมาเห็นแล้ว
ใช่
มันจบอ่ะมันไม่ต้องลึกไปมันไม่ต้องติดถนนไปมันไม่ต้องอะไร
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่
นี่คือข้อดีงาม
ใช่ครับ
ผมเห็นมี2แท่น2เนี่ยก็สามารถกางได้นะพี่
อันนี้ก็ขึ้นได้ฮะ
ขึ้นได้เลย
อันนี้ช่วงหน้าฝนครับ
ช่วงหน้าฝนอ๋อ
ถ้าฝนพื้นล่างแฉะๆก็ขึ้นด้านบน
ก็ขึ้นไปกัน
ครับผม
ก็มีให้หรือใครหรือหน้าปกติใครไม่อยากแฉะอยากจะ
ใช่
ธรรมชาติที่มันสูงขึ้นก็ได้นะใช่ครับ
ใช่ฮะใช่
โอ้โหนี่ถ้าแบบเป็นเหมาอะไรสบายเลยนะพี่
ใช่ครับใช่
คือมันจะเป็นกันเองมากมันเราจะแบบได้ความเป็นส่วนตัวนะ
ถูกครับถูกครับก็จะเป็นเหมาส่วนตัวใช่ครับครับผม
แล้วก็เขาก็จะเราก็จะแยกกันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
สำหรับลาน on ground แล้วก็สำหรับบ้านพักนะพี่นะ
ถูกครับถูกครับเวลาก็น่าจะเกือบบ่ายสองกว่าๆนะ
ใช่ 3 โอ้ยัง
ก็ยังตรงนี้ก็ยังลานผมยังล่มอยู่เลย
ร่มถือว่าร่มพี่ถือว่าได้ต้นไม้เนี่ยปักดูดิ
อ่า ใช่ครับ ครับยินดีฮะ
น่ารักเลย
ถูกครับ
เป็นกล่องใส่ไฟกล่องใส่อุปกรณ์ไฟแล้วก็โอ้โหมีอย่างนี้ด้วยพี่ธงนี่อะไรนะพี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับใช่ครับ อือหือ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของลูกค้าฮะ
อ๋อเหรออ๋อ
จะมี background ไฟเปลี่ยนสีได้
น่านี่ช่างทำหลอกเด็กๆนะ
ใช่ฮะ ใช่ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> ก็นี้ก็คือทางเดินมีรถเข็นมีอะไรนะพี่นะลูกค้ามาเอารถเข็นมาใกล้ใกล้ก็หาที่หาปักหามุมกันไป
มีรถเข็นให้บริการลูกค้าเลยครับ ครับผม ใช่ครับใช่
นะส่วนของ on ground ก็สุดแค่นี้นะพี่นะ
ถูกครับถูกครับ
แล้วก็ยังมีอีก2ส่วนหลักๆก็คือในส่วนของบ้านพักก็มีส่วนของห้องอาหารคาเฟ่นะพี่นะอ่ะในส่วนของ
ใช่ คาเฟ่ครับ
Maa Yuu Camp เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ สนับสนุนโดย JPX ที่ 1 เรื่องแอร์เคลื่อนที่ ก็บรรยากาศลมลื่นนี่ขนาดเรา ยังไม่ sunset
ใช่
นะพี่ประมาณ 4 3 4 โมงนะพี่แดดกำลังเปรี้ยงๆเลยแต่ที่นี่ข้อดีคือ
ถูกครับ อืม มันมีลม
เริ่มมีเขาบังให้เราเริ่มมีเขาบังให้เรา
ใช่ครับใช่ ใช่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 
<laughs> แล้วก็มีต้นไม้ที่เป็นพื้นที่เดิมทีอยู่แล้วแล้วเป็น
ใช่ครับ
step นะครับ
แดดแรงแต่ยังมีลม
ลมมีลมถือว่าเลยแล้วก็ขวามือก็เหมือนเดิมครับเป็น
มันก็เลย เย็นๆโชย
องค์นี้เป็น terrace สวนไผ่เล็กๆใช่ไหมพี่
ๆใช่ครับเทเลสำหรับนั่งเล่นนะฮะใช่ฮะ
อ๋อพี่ต้องโอเคโอเคก็
สำหรับลูกค้า relax
เดี๋ยวเรียก กระโปรงกาแฟมานั่งดื่มได้หมดนะโอ้
ใช่ครับใช่ สั่งอาหารมานั่งทานได้
ก็เป็นพื้นที่ส่วนรวมได้นะพี่โอ้ดีดีดีอย่างที่บอกไว้เบรกที่แล้วเบรกนี้พามาดูว่าในส่วนของที่พัก
ถูกครับถูกครับ ครับ
เริ่มอันดับแรกคือส่วนโน้น
อันนั้นจะเป็นบ้านนอร์ดิกนะครับ
บ้านนอร์ดิก
นอร์ดิกก็คือพักได้ หลังละ3ท่านเราจะมีอยู่2 ห้องอะครับ
หลังละสาม ต่างห้องนะพี่
ห้องน้ำในตัวเป็นห้องแอร์ครับ
อ๋อ
เราจะมีเตียงใต้หลังคาสำหรับเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้ฮะใช่ใช่มันก็จะน่ารักน่ารักสำหรับครอบครัวเล็กๆครับ3พ่อแม่ลูกครับผม
เอาล่ะอ๋อน่ารัก นะ
ห้องน้ำในตัวใช่ครับใช่
ก็เป็นนอร์ดิกแล้วก็
นอร์ดิกเรามี2หลังครับ
สองหลังก็ถือว่าเป็นทางเลือกกันไป
ครับผม ใช่
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังพาแนะนำกันเลยนะครับวันนี้เป็นในส่วนของ
ครับผม
บ้านพักที่เป็นสไตล์
ใช่บ้านยิปซีฮะ
24 นะทั้งหมดมี6หลังมีลักษณะ2แบบก็คือแบบที่แบบมีห้องน้ำ
ครับ ใช่ห้องน้ำเฉพาะส่วนตัวครับ
เฉพาะไป นะครับ ส่วนตัวเป็น2หลังและอีก 4หลังนี่เป็นลักษณะเป็นห้องน้ำ
ใช่ครับ อีกสี่หลังเป็นห้องน้ำด้านหลังฮะใช่ห้องน้ำรวมครับ
ด้านหลังนะ โอ้ห้องน้ำสวยงามมากมันมี character ผมว่าที่นี่ความเป็นยิปซีนี่ character น่ารักมาก
แต่แยกชายหญิง ใช่ครับใช่ ใช่ครับถูกครับ ใช่ใช่ ของเราจะทำแบบคล้ายๆคาราวานยิปซีอะฮะค่ำไหนนอนนั่นอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ คำไหนนอนนั่นเนี่ย
ก็เลยเป็นห้องน้ำ
นะ
รวมต่างหาก
อ่ะไปดูบ้านกัน เป็นลักษณะยิปซี1ถึงยิปซี 4นะเป็นเหมือนรถคาราวาน
ครับผม ใช่ใช่
<laughs> ครับเป็นเหมือนรถคาราวานแล้วก็
ถูกฮะ
โอ้มี4หลังนะพี่เนาะ
ใช่ครับมีสี่หลังครับ
เหมือนกันนะพี่ก็เป็นลักษณะเป็นรถ
ใช่ใช่
สามหลังแล้วเป็นอีกอันนึงก็เป็นรถที่แบบเอียง
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ดูแปลกตาหน่อยแต่จอดเอียง
ใช่ครับ อันนี้ก็เหมือนกับรถผู้นำใหญ่หน่อย
ผู้นำอ๋อผู้นำนะ
ครับอันนี้กองคาราวานใช่
อันนี้4 หลังข้างในก็เหมือนเดิมก็มีอุปกรณ์ตกแต่งสวยงาม
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ เป็นสะพานมิติข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ก็ โอ้โหพี่สี มันเหมือนละครเลย
<laughs> ถูกครับถูกครับถูกครับ
เลยเหรอ โอเคแล้วก็ผมว่าจุดสวยคือมาสะพานแวะหน่อยแนะนำเลยนะครับแวะเนี่ยฮะดูมุมบรรยากาศดีมากแล้วก็เราจะเห็น
ใช่
ความเป็น
โซนทั้งหมดอะฮะ
Maa Yuu Camp นะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็เนี่ยครับได้ลำธารและน้ำที่ใหญ่แล้วก็
ใช่
บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็เห็นคาเฟ่
เห็นคาเฟ่ด้วยใช่
นะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยพักผ่อนส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับเนี่ย
ครับ
อันนี้ใกล้ชิดแบบลงเล่นกันนะพี่เนาะ
ใช่นั่งเล่นได้
นั่งเล่นนั่งนอนตะคงกองคงตะก
เอาน้ำเอาเท้าแช่น้ำได้น้ำเย็นๆน้ำธรรมชาติครับน้ำภูเขาครับ
นะพี่นะโอ้นี่คือข้อดีของธรรมชาติแล้ว
ใช่ฮะ
ผมว่าไม่ไกล
ไม่ไกลครับจากกรุงเทพ
คือชะอมเนี่ยมันขึ้นชื่ออยู่แล้วแต่ละรีสอร์ทแต่ละลานก็จะมีเสน่ห์ที่ต่างกัน
ถูกครับ อ่าใช่ครับใช่ใช่
นะพี่ธงเนาะไปได้ โอเคมาสู่ไฮไลท์ของเราไม่ควรพลาดครับ5และ6นะฮะ
อันนี้คือยิปซีห้ากับหกครับ
เราดูให้ดูหลัก5ก่อนเราคุยถึง 24 5 24 5 24 6 24 5ก็เป็นลักษณะเป็นเหมือนคาราวานรถอยู่นะพี่นะ
ใช่ คาราวานใช่ครับ
แล้วก็ข้อดีคือมีอ่างด้วยพี่
ใช่มีอ่าง
มีอ่างนะพี่ธง
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
มีอ่างสอง
สองอ่างครับใช่ใช่
อันสองอ่างนะฮะแล้วก็ให้แช่กันดูบรรยากาศกันแล้วก็มีเอาเนี่ยที่เราพูดกันเมื่อกี้ครับลงน้ำใสๆนะพี่เนาะ
ใช่ฮะ ใช่ใช่ <chuckles> มีอ่างอยู่ริมธารเลยแล้วก็มีนั่งเล่น ครับผม
โหนี่แค่ยืนลม
ใช่ใช่เย็นมาก
นะโอ้โหดีมากแล้วก็พาไปดู24
ใช่ครับ
6ถือว่าแนะนำอยากแนะนำ
ถูกครับ
นะพี่ตัวนี้เสน่ห์ character ยังไงบ้างครับพี่ธงที่อยากแนะนำซะเหลือเกิน
อันนี้คือเนี่ยอันนี้คือห้องน้ำเราจะมีห้องน้ำอันนี้คือห้องน้ำส่วนตัว
ห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำส่วนตัวพี่อ๋อครับผม
เป็นเฉพาะของบ้านเลย
พี่ธงเชิญ
ครับ
นี่ห้องน้ำ
บ้านหลังนี้ก็จะพักลูกค้าพักได้2ท่านครับ
ครับผม
24 5 24 6เราพักได้2ท่าน
นี่ก็ character เหมือนเดิมอ่างนะพี่นะ
ใช่ครับมีอ่างเหมือนเดิมใช่ครับใช่
โอ้น่ารักน่ารักบรรยากาศ
ถูกครับ
แบบ แบบว่า แบบโอ้โหกุ๊กกิ๊ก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 กันหน่อยนะอะไรเงี้ยเนี่ยนะ
อ่าง outdoor กุ๊กกิ๊กใช่ใช่ ใช่ฮะ ค่ำๆก็มาเปิดน้ำตีฟองกัน
ตีฟองนะพี่นะ
<laughs> ใช่ฮะใช่
เป่าฟองกันพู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 นแล้วก็จิบฟองกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บพี่
ถูกครับถูกครับใช่ใช่ครับใช่ใช่ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้น
<laughs> ธง
<laughs> เรามีบริการ <laughs> ถูกครับถูกครับ
บริกา รมีตลอดอ่ะก็เนี่ยฮะก็เป็นอ่างน่ารักนะ24 6มีห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวไล่เลียงดูข้างนอกก่อนนะคะนะฮะ ห้องน้ำอ่ะโหห้องน้ำสวยงามพี่เครื่องทำน้ำอุ่นสะดวกสบายนะฮะ
ครับ ห้องน้ำก็สะดวกสบายครับถูกครับ ใช่
ได้นี่คือเสน่ห์ของ24 6โอ้โหอย่างกะ องค์ราชันเข้า
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> ขออนุญาตครับก็เป็น character ห้องที่แบบน่ารักมาก
ใช่ครับใช่
นะถือว่าเป็นยิปซีที่แบบหรูๆ
ถูกครับ
นะแล้วก็แอร์เย็นๆสบาย
ใช่ฮะใช่
นะพี่ธงแนะนำหน่อยโอ้โหอันนี้นี่มันเป็นเรื่องความชอบของเจ้านายครับของบอส
ใช่ครับใช่ใช่ของบอส
ใช่ใช่แก
บอสชอบสไตล์นี่อย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าแกไปต่างประเทศมาแกไปเห็นมาก็แบบหลงไหลได้ปลื้มเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่ ถูกครับถูกครับ
แล้วแบบต้องทำอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
นะมาที่นี่พี่มาที่นี่ทุกห้องพักมีอาหารเช้า
เรามีอาหารเช้าให้ครับผม
นะสบายมากครับก็ถือว่า เราไม่ได้มาแคมป์มาแกม
ใช่ใช่
มาแกมแบบแกมเลยนะพี่มีห้องพักมีห้องน้ำมี
ครับผม ใช่
ผ้าเช็ดตัวผ้าอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วมีอาหารเช้าด้วยนะ
ทุกอย่างมีให้ครบหมดใช่ครับใช่
ก็ถือว่า สบายใจกันได้เป็นที่เข้าใจกันแล้วก็พวก
ใช่ครับใช่
snack อะไรอย่างเงี้ยรับประทานได้ไหมพี่
เนี่ยทุกอย่างฟรีหมดเลยครับ
อ๋อฟรีบาร์ด้วย
ทุกอย่างเป็นของลูกค้าหมดแล้วฮะลูกค้าเข้ามาที่นี่ก็เป็นทุกอย่างเป็นของหมดแล้ว
นี่ น้ำอัดลมน้ำนะพี่เนาะมีนะแล้วก็พวกของกับเคี้ยวมีชามีเนี่ยกันยุงมีกาแฟ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
เครื่องทำน้ำร้อนเป่าผม
ใช่ฮะ
โอ้ยสบายมากสบายมาก
ก็อยู่กับธรรมชาติต้องมียากันยุงนิดนึง
นะต้องนิดนึง
จะมีช่วงแรกๆอะฮะดึกๆไม่มีแล้วใช่หัวค่ำจะเป็นอย่างนั้น
หัวค่ำพี่ยุงหัวค่ำ มาอีกหนึ่งไฮไลท์ นี่แค่นี้เลยปั๊บ่
ใช
ปั๊บปุ๊บนี่
นี่
ก็เนี่ยบรรยากาศ
ครับผม
เนี่ยมา คุณเธอ
อืม
แช่ไปนะเดี๋ยวเอาน้ำเก๊กฮวยให้นะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็อะไรก็บรรยากาศกันไปแต่ก็เปิดได้หมดนะครับ
ถูกต้องครับ ได้หมดได้หมด
นะก็เปิดได้หมดเดี๋ยวพี่ธง
อันนี้ก็เปิดออกไปเลยอันนี้ก็เหมือนประตูไกลๆ
เปิดประตู
ด้านบนก็เป็นหน้าต่าง
เก๋ๆประตูแบบฮาบๆไปนะ
ใช่ครับใช่
นะมาดูข้างนอกมาพี่ธงมาโอ้โหแกโอเค
เชิญครับยินดีครับยินดีฮะเชิญครับ อันนี้อ่างเราก็เป็นอ่าง outdoor ฮะ
ครับผม
แต่ก็อยู่ริมน้ำอะฮะ
ครับผม
สัมผัสบรรยากาศด้านนอกด้วยแช่น้ำอยู่ด้วย
นะ ก็ธรรมชาตินะครับเนี่ยมันเป็น
ใช่ครับใช่
โอบด้วยเขาโอบด้วยต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่อง
ถูกต้องครับ
หาเวลามาเสพกันนะฮะ มาที่นี่เมื่อกี้เห็นป้ายข้างนอกเลยฮะไม่ควรพลาดหลายคนพลาด แล้วก็ผมว่าบรรยากาศร่มรื่นมากเราแอบบอกว่าถ้ามันอยู่ที่ไหนนะพี่ ถ้าโดยร้านเนี่ยหลับตาดีตึ้งมันไปอยู่บน
ถ้านึกถึงแม่กำปอง
นี่แม่กำปองนี่ให้นึกถึง feel นั้นเลยนะฮะให้นึกถึง
ใช่ใช่
feel นั้นแล้วเดี๋ยวเราจะได้สัมผัส feel นั้น
ถูกครับ
กันมีทั้งเครื่องดื่มอาหาร
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เลยคนนี้รับรองพี่ธงรับรองนะเดี๋ยวขึ้นไปดู
ครับยินดีต้อนรับ เชิญครับ
ว่าไงเบรกหน้าครับพักกันสักครู่ครับ สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ สำหรับช่วงของการเดินทางของ Rare Camping นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับในส่วนของ Notway Outdoor นะครับมากับ rooftop เต็นท์นะครับแล้วก็มีหลากหลายขนาดนะ 1.2 1.4 1.6 1.9 หรือจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆที่ล่าสุดเราได้ลองใช้ในส่วนของ เก้าอี้ที่เป็นลักษณะเปลเลยนะครับใหญ่มากนั่งสบายนะครับใหญ่โตเลยของ Notway Outdoor ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง accessory อุปกรณ์หนึ่งที่แนะนำกันนะครับใครแวะเวียนผ่านไปแถวนนทบุรีโครงการม้าไม้นะครับก็ไปดูได้ใน Notway Outdoor หรือไม่ก็เข้า search ไปดู Notway Outdoor นะ rooftop หลังคาเต็นท์นะครับต้องขอขอบคุณด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องขอบคุณในส่วนของโรงกาแฟโคละมุนนะครับมีกาแฟดีๆให้เราได้สัมผัสบรรยากาศเช้าๆของการมาแคมป์กันนะครับก็ เข้าไปดูได้ในโรงกาแฟคั่วละมุนมีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับหรือจะเป็นซอง drip ฉีกใส่น้ำร้อนก็เป็น slow bar slow bar กันไปนะเข้าไปดูได้ในเพจโรงกาแฟคั่วละมุนอ่ะเดี๋ยวพี่ธงชัยเตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มรอเราอยู่ข้างบนครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ เมื่อกี้ผมไปเดินดูข้างล่างพี่บรรยากาศดี
ใช่ไหมครับ
เอาองค์อาหารเนี่ยไปนั่งทานไปอะไร
ใช่ใช่
ได้หมดนะพี่เนาะ
ริมลำธารได้หมดครับ
ได้หมดนะ
แล้วแต่ลูกค้าเลยฮะ
ถือว่าบรรยากาศดีมากแล้วก็
ใช่ครับ
เหมือนฝั่งบนนี้ก็สามารถนั่งได้ทำบรรยากาศได้นะพี่นะบรรยากาศ
ใช่ครับใช่ ปกติโซนด้านบนถ้าลานกางเต็นท์ของเราเต็มด้านล่างครับ
ก็สามารถได้โอ
สามารถได้ ตรงนี้เรามีไฟมีทุกอย่างครบเลยฮะ
้ เหลือขาดอะไรเหมือนที่เราทิ้งท้ายไว้เบรกที่แล้วคือมันเหมือนกับอยู่ในแม่กำปองเลย
มันก็จะวิวสวยหน่อยถูกครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ขึ้นเนินขึ้นเขาไม่ได้ขึ้นอะไรหรือดอยอะไรเลยนะพี่แต่ว่ามันได้บรรยากาศ
ใช่ใช่ ถูกฮะถูกฮะ ใช่
ที่ดีมากที่เหมือนเราอยู่ระดับเดียวภูเขา
ถูกครับ
ชื่อคาเฟ่
Midsummer ฮะ
Midsummer
Midsummer คือมาจาก Midsummer ฮะ
ใช่
แต่มันเป็นคำแสลงนิดๆใช่ใช่กลางๆ
mid ก็กลางนะพี่นะก็ MID
ใช่มัน Maa Yuu Camp กับมาอยู่แคมป์อย่างเงี้ยฮะใช่ครับให้มันสะกดง่ายหน่อย
มาอยู่แคมป์อ๋อ นะครับก็
ครับผม
ถือว่าที่นี่เปิดทุกวันไหมพี่
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันนะเปิดทำการทุกวันแล้วก็
ใช่ฮะ ครับผม
มีเวลาไหมครับพี่ธงชัย
มีเวลา ปกติทั่วไปฮะลานกางเต็นท์
นะฮะอ๋อก็นะใช่
ใช่ฮะตอนนี้ก็จะเป็นเวลาตลอด
ไม่ได้ service เฉพาะคนในแคมป์ คนข้างนอกแวะเวียนมาอยากจะบรรยากาศเงี้ยวิว
ใช่ ใช่ครับ ใช่
โอ้โหแบบ ภูเขาอะไรเงี้ยก็เชิญได้
ครับผมลูกค้าร้านข้างเคียงสามารถ
นะครับ
walk in เข้ามาทานกาแฟทานอาหารได้ฮะยิน
walk in ได้เข้ามาได้เลยมา inspect เราได้
ถูกถูกถูกต้องถูกต้อง
เรายินดีมาที่นี่พูดถึงเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มฮะมีครบ
มีครบนะกาแฟ
ทุกอย่างฮะ ใช่ครับ
ร้อนจะร้อนจะเย็นแล้วก็พวกอิตาเลียนโซดาโน่นนี่
ร้อนเย็นใช่ครับ ใช่ครับใช่
mix กันแบบสบายใจมากนะฮะ
ถูกครับถูกครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบรสชาติไหนเลยฮะ
กาแฟร้อนเนี่ยฮะมาแบบโอ้โหเสิร์ฟแบบบรรยากาศแบบถ้วยโถถ้วยชามแบบ
ใช่ ถูกครับถูกครับ
feeling มากครับเนี่ย
ใช่ฮะใช่ใช่
มานี่ในส่วนของเย็นนะฮะอันนี้ก็เป็นคาปูชิโน่
น่าจะเป็นคาปูนะ
คาปูนะโอเคคาปูแล้วก็อิตาเลียนโซดาพี่ก็มีถือว่าฝากความชุ่มชื่นสดชื่นได้ที่นี่
ครับผม ใช่ครับใช่
นะครับ
มีหลายรูปแบบให้เลือกฮะ
นะก็น้องๆไบต้าก็น่ารัก
ใช่ครับใช่
อารมณ์ดี ชงไปเรื่อยหัวเราะร้องเพลงไปด้วยมีความสุขเพราะที่นี่คือ
<laughs> ถูกครับถูกครับ ใช่ครับใช่ Maa Yuu Camp ฮะ ทุกคนมาที่นี่ต้อง
<laughs>
happy ฮะ
happy นี่ concept ดีมากครับ
ใช่ครับ
ส่วนในเรื่องของ part อาหารก็นี่แหละฮะนี่คือแค่ยกตัวอย่าง
ครับผม ใช่ใช่
นะครับอย่างที่
ของเราที่เน้นๆเราก็จะเป็นอาหารคล้ายๆอาหารจานเดียวอะครับ
อาหารจานเดียว
ยินดีต้อนรับสำหรับลูกค้าเร่งด่วน
อาหาร ตามเมน
ใชู่ตามเมนูเลยครับใช่ครับใช่
นู่นสบายๆนะ นี่ที่มีก็คือไข่ข้นเหรอเขาเรียก
ครับผม อันนี้ไข่ข้นไข่ข้นฮะ
ไข่ข้นโอ้โห
ครับผม
ข้นๆแล้วก็ราดข้าวแล้วก็โอ้ตามด้วยซอสมีผักโน่นเนี่ยแบบง่ายๆอร่อยนี่แบบหน้าตาดูดีมากนะและในส่วนนั้นเป็นข้าวผัด
ใช่ครับใช่ ถูกครับ ใช่ฮะ ข้าวผัดกุ้งฮะ
กุ้งโหกุ้งมายังกับครึ่งทะเล
ครับผม <laughs>
<laughs> แล้วก็มี snack ด้วยใช่ไหมครับ
snack มีฮะ
นี่อันนี้เป็นอะไรครับพี่
อันนี้คือนักเก็ตไก่ครับผม
นักเก็ตไก่เป็นฟงเป็นไฟมี
เฟรนช์ฟรายก็มีฮะ
กลางคืนเครื่องดื่มก็มีพี่
เครื่องดื่มก็เราอยู่ได้2 ทุ่มอะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกห้องพักที่นี่มีอาหารเช้าทานกันบนนี้แหละใช่ไหมพี่
อาหารเช้าก็จะเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ด้านเช้าตอนเช้าเลยฮะ
มาชะอมแล้วแบบบรรยากาศแม่กำปอง
ถูกครับถูกครับใช่ใช่
มาก
มันจะกึ่งกึ่ง
นะคือ มีหลักในการดูแล Maa Yuu Camp ไหมพี่การในการ
ของเรา
manage ในการ
service mind อะฮะ service mind ของเราเน้นเป็นเฉพาะพิเศษเลยฮะสำหรับที่นี่ครับ
ครับผม ครับ
พนักงานทุกคน service mind ต้องมี
โอ้ผมได้รับสิ่งนี้ผมได้รับมาตั้งแต่จอดรถเลย
ถูกฮะใช่ครับใช่ ถูกครับ
สวัสดีครับโน่นนี่มาทักทายโน่นนี่ยังไงบ้าง
ครับ ทุกคนมาที่ Maa Yuu Camp service mind ต้องมาอันดับแรก
อันดับแรกนี่คือหัวใจเราเลยนะพี่หัวใจที่วางไว้นะงาน
ทุกคนมีจิตมีใจหัวใจของ Maa Yuu Camp ครับ ยินดีครับ
service นะพี่สำคัญ
ใช่ครับใช่
ครับ
Maa Yuu Camp ผมว่ารับได้ทุกเพศทุกวัยเลยเด็กเล็กก็ชอบมาถึงก็เล่นน้ำบางทีมาตั้งแต่ บางทีพ่อกับแม่เก็บจะเอาอยู่แล้วลูกยังอยู่ในน้ำอยู่เลยมันคือความสุข
ความสุขครับ
ฮะความสุขของครอบครัวความสุขของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
เรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยฮะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ฮิตกันมากพี่ มาทุกแคมป์ต้องมี
ใช่ครับใช่ใช่เป็นสิ่งที่ลูกค้าโหยหา
ที่นี่ก็ไม่ควรพลาดใช่ไหมพี่ยิ่งชะอมนี่ถือว่าเลื่องลือชื่อนะพี่
ถูกครับ ใช่ครับใช่
นะฮะเป็นหมูกระทะ
หมูกระทะ
ไม่พลาดนะพี่ลูกค้า
ใช่ครับ
request ได้
น้ำซุปดีน้ำจิ้มรสเด็ดฮะ
น้ำซุป โอ้โหสโลแกน
ถูกครับ
หน้าบ้านนะพี่นะหมูกระทะหน้าบ้านเมนูเท่าที่เห็นพี่มันก็ยังมีเรื่องราวของเมนูอื่นๆด้วย
ใช่ครับใช่ ก็ของเราจะเป็นหมูกระทะแล้วก็จะมีพวกปลาเผาอะฮะแล้วก็มีซีฟู้ดมีกุ้งย่างอะไรพวกนี้มีครบหมดเล่ยใช่ครับ
อ๋อสำหรับมื้อ เย็นๆ อ๋อเหรอพี ก็คือใครไม่ทานเนื้อก็เป็นเน้นเป็นปลาไปย่อยง่ายๆพี่ใครไม่ทาน
ใช่ ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับ ลูกค้ามุสลิมก็ทานซีฟู้ดทานปลาได้
ไม่ทานหมูก็ เป็นซีฟู้ด ติดต่อยังไงพี่สนใจอยากมาพักอยากมากางเต็นท์นะครับพี่
ครับผม ของเราจะมีเพจ Maa Yuu Camp อยู่อะฮะ
ครับผม MAA ครับผมจำได้เลย
ใช่
MAA YUU มาพักผ่อนกันได้ชะอมนะพี่นะ
ใช่อาชะอมฮะ
แล้วก็น่ารักน่ารักบรรยากาศของเราแล้วก็ ผมว่า เนี่ยอยากให้มาเหลือเกินมุมเนี้ยผมแบบรู้สึกชอบมากแล้วก็มัน
ใช่ฮะ
มีความสุขมันมี landscape มันมีมุมนะ
ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
แล้วช่างเปิดมุมมาได้อย่างสวยงามอะพี่เนี่ยเปิดมุมน้องๆน่ารักทุกคนครับพนักงานบริการด้วยรอยยิ้มด้วยจิตใจ
ครับผม ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่คือแล้วก็หัวหน้าทีมคนนี้ พี่ธงชัย
ครับผม
แล้วก็ฝากรายการด้วยนะครับติดตาม Rare Camping ได้ทุกวันเสาร์ 10 นาฬิกาทางช่อง MVTV MVTV Channel 75 นะครับทุกวันเสาร์แล้วก็จะได้พบกับพี่ธงชัย1 ตอนนะพี่นะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาเจอกันอีก
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ขอบคุณฮะ ยินดีครับยินดีฮะ
นะโอกาสหน้าเจอกันหรือว่าแบบเดี๋ยวพาไปดูโน่นดูนี่นะ
ครับผม
ก็เป็นเรื่องราวของคนทำลานคนทำแคมป์
ครับผม
แล้วก็มาแชร์กันปัญหาเล็กๆนะพี่นะบางครั้งมันพอมันมีแกนให้แก้ปัญหามันก็จะไปได้
ครับผม ใช่ใช่
มันมี point ของมันเหมือนพี่รอยยิ้ม
ถูกครับถูกครับ ครับ
service mind อะไรของพี่เนี่ยผมว่า
ทุก
นี่คือข้อดีงาม
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่เข้ามามันคืองานที่เราต้องแก้ไขอยู่แล้วฮะ
ครับพี่เนาะ
เราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย ครับ
นี่แหละผมว่าก็มีความสุขกันไปนะครับสุดท้ายนี้ครับก็เดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งแล้วก็หาความสุขนะพี่ง่ายๆนะ
ครับผม ครับผม
อาหารกาแฟ ลานหญ้าบ้านพัก
ใช่ฮะ ใช่
character เที่ยว สัก สัปดาห์ละครั้งหรืออะไรเหมือนกับการออกกำลังกายพี่เที่ยว
ใช่ครับใช่ใช่
เราก็จะมีความสุขเติมความสุขให้เราไปนะมากับคนที่รักด้วยนะพี่เนาะ
ครับ ถูกครับถูกครับ
นะแล้วก็มาเจอรอยยิ้มดีๆ service ทางนี้ผมว่าเยี่ยมเลย Maa Yuu Camp วันนี้หมดเวลาแล้วครับไปแล้วครับไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ